คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
มาดิมาดิมาดิอย่าในเคส
เหี้ยแม่งเห็นแล้วแหละ
ทำไมกูไม่ได้ assist วะสัตว์
โอ้แม่งลงกันอย่างนี้ บวกเลยปะบวกแม่งเลยปะ
ไอ้เหี้ย คนตั้งเยอะทำไมมาเตะกูเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไรเธอเป็นคนเดียวที่ควรจะโดนคิวเอ็กซอร์สมีโอ้แม่งแฟดว่ะจำแล้ว
โดนดึงแล้วตายตายโดนดึงแน่
โอ้ดึงก็ดึงมา มีเอ็กซอร์สนะแต่มันแฟด
ดูดิตัวแทงไม่ยอมแทงป้อมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเตะกูออกไอ้สัตว์ ไหนปราสัตว์
เฮ้ยใจเย็น
ไหนปราสัตว์ ขนาดนี้กูออกทางนี้ก็ได้เหี้ย
บอกเว้ยทำ damage ลูกเดี๋ยวพี่เข้าไปร้านให้
เข้าไปแล้วน่าเกลียดว่ะจริงๆ โอ้ยจ้าเฮ้ย
ใจหาย
ระวังแถบนะจริงๆ ไอ้เหี้ยไหลแม่งโดนไอ้สัตว์ ป๊อปปี้ป๊อปปี้
กูโดน report แน่
เนี่ยกูด้วยกูยอมโดนเป็นเพื่อนนะ <laughs> กูกำลังไปเพื่อนแต่กูก็ report มึงอยู่ดีอะ
ๆมันไม่ได้ โหดอะมันฟุก
มารู้ฟุกไม่ฟุกรู้ report มึงหมดแล้วแย่งกู อุ้ยเหี้ย
นั่นแหละนั่นแหละกูว่าแล้ว
แฟดก็ได้สัตว์
ทุบตรงนี้ดิ
อ้าวเหี้ย
อ้าว
อ้าว
อ้าวขึ้นมา
เด็ดดีจ้ะ
เป็นแผนนี่ว่า หายหมดเลย ต่อเวลงไปลูก
เดี๋ยวทุบให้
ใครปิ๊งกูวะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยโอ้โหต้องบวกกันล่ะ กูสู้ตาย ก็แค่ตายอันติกูไม่มาแต่กำลังจะมากูแทงได้อยู่ อันติกูมากู
เดี๋ยวเพิ่งดิรอให้เขาพบก่อน ตอดโป๊กอะไรก็
ไม่ทันแล้วล่ะ กูกดอันติอยู่กูไม่ตายหรอกสัตว์ โอ้โหยโอ้โหยไงเล่าไม่ตายสักคนว่ะไอสัตว์ใครแย่งเพนท่าน้องกูไอ้เหี้ยอย่าให้รู้นะไอสัตว์
เฮ้ย
อย่าให้รู้นะ
น้องกูเลยเหรอ
ทุกทีเรียกไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เรียกน้องไอ้สัตว์ มังกรนะมังกรนะทันปะทันปะ สักหน่อยสักหน่อยมันคงไม่ถึกหรอก ก็ตีให้ตายตายดิ
ถึกบอกว่าวะเลยไม่ถึกหรอกตัวนี้
6,000เอง โอ้โหยิงแป๊บแป๊บเป็นพันแล้ว
แต่แป๊บนี่คือ skill มัน
ผมไม่ต้องวอร์ดนะผมมาไม่ทันหรอกเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาด้วยเฮียตายไอ้ควายเอ้ย
ลงทำไมวะกดผิดเหรอ
มัน cancel ไม่เป็นกูเชื่อว่าอย่างนั้น
ไม่ว่า
กูเชื่อว่าอย่างนั้นมัน cancel ไม่เป็น เฮ้ยเฮ้ยวาเวระวังระวังระวังพี่แข้ง ผมมีความเชื่อว่าการที่คนเรา teleport แล้วมันไม่กด
ที่อะไรเบิร์ดไม่เข้าเลยวะ
มันไม่ยกเลิกแสดงว่ามันยกเลิกไม่เป็น เอาปะ
ได้พี่ได้ ไหวปะล่ะ
ถามเหรอนี่ถามกูเหรอดึงกูไหมล่ะ ดึงกูไหมล่ะ โอ้โหกดยอมเลยไหมล่ะ ขนาดนี้กดยอมเลยไหมล่ะ
เฮียเลือดเล็ดเล็ดเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรับกูด้วยรับกูด้วย
ควายไม่หิว ควายไม่ยอมมาหิว
หิวแล้ว cooldown มันปีกว่าไอ้สัตว์ cooldown มันโคตรเยอะเลยเว้ยมึงต้องเข้าใจ creep มันไม่มีมันไม่ได้ช่วยลด cooldown
โอ้ยไม่เดินมาใกล้นะมีเอจิสเนี่ยรีเจนสู้เลสทัน
ไอ้เหี้ยกูมึงก็ติดไอ้มึงก็ติดออร่ากูปะวะระยะขนาดนั้นก็ได้
วอดอ่ะ โอ้ไกลไกล มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เลือดไม่ลดเลย
ก็เขายิงอยู่หลังไงเขาเป็น sniper มึงรู้จักเปล่ามึงเป็น
อ๋อ อ๋อสไลเปอร์
sniper
ไปมันต้องเคทารินไหมฮะ
ไอ้นี่แหละเดี๋ยว
เนี่ยพี่ผิดด้านเนี่ย ผมถึงแล้วเนี่ย
แน่ใจแน่ใจถ้ามึงไม่ถึงกูด่ามึงเป็นหมาไหมเฮีย
เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย
มึงอย่าล่อตีนดิคนน้อยกว่านั่นไง
โดนว่ะ ถูกใจสัตว์ กู sniper ฟรีอยู่กลัวแล้ววะ
ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ไม่รู้นะกูไม่มีอันตีกูไม่สด
กำลังจะถึงอ่ะ กำลังจะถึงอ่ะกำลังจะถึง
มีอันตีแต่ไม่มีเลือดเว้ย
รอไหมรอไหม
อ่ะขนาดนี้แล้วอ่ะ เนี่ยแม่งมา last shot เขาอ่ะน่าเกลียดว่ะ <laughs> กูตีเลย
เอาแล้วมีตัวเปิด โอ้โหแม่ง
เอาเร็ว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  อันตีหมดแล้วว่ะชิงแล้ว เนี่ยกระจอกว่ะใครตายวะ เอาเฮ้ยยิงไปไหนเฮ้ย
เฮ้ยได้สองแล้ว คุ้มแล้ว โอ้ดูอะไรยิงไม่โดน
เอ้ยยะไอ้ยะ
จะลาจะลา
เนี่ย
จะลาจะลา
ต้องให้ควายแบก ทัน
นั่นไง
ไหมเนี่ย โอ้โหไงเล่าไงเล่าไงเล่าเบิ้ลไหมเบิ้ลละวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาน้องเอ๋ยพี่มารับแล้วพี่มารับแล้ว
ตายไรกู นั่นไงว่าเว
เอ้ยกูทุบก่อน ดีว่ากูทุบก่อนนะ
ไม่ว่าเวโชคดีนะ
เฮ้ยบัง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 ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ให้วิ่งเดินออกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโดนกูอีก กูไอ้
ไม่เห็นว่าเต้นอะไร
ว่าไม่เคยบังให้เลยเด้อ มีคนโดนแน่นอน
ดึงกูปะล่ะเอ้ยไม่โดนเว้ย
โอ้โห
เอา
ไอ้เหี้ยโดนไหมวะ
ทำไรทำไร เอาปะเล่าเอาปะเล่า สุดๆแล้วสัตว์
เอาแล้วเอาแล้ว
ไหลไม่อยู่ไง มึงตายอ่ะกูกดโล่ให้มึงแล้วนะเว้ย
เนี่ยป้อมเลยแทงแทง
แทงไงอ่ะ ไม่ดีมั้ง
แทงเลยแป๊บเดียวแหละ มีอยู่สองคนเอง
น่ะคลิปมาแล้ว
ขอโป๊กหน่อย
อันน่ะอันน่ะอันน่ะ
โอ้
ตายตรงนี้เหรอมึง เอา
เอ้า
มึงไม่เอาไม่ได้วะ
เอ้าป้อมยิง ไอ้เหี้ย
เห็นอยู่ว่าเมื่อกี้ป้อมยิงกูแต่กูต้องยืนโซนไว้เพราะถ้ามันหลุดกูจะผลักออกเผื่อมันไม่ตายอะนะ ไอ้แล้วป้อมนี่ก็ยิงไก่อย่างวะฮะ
นี่ผมอยู่อย่างนี้เนี่ยใช่ เตอร์บวกอ่ะไม่บวกไม่แต่เลือด
บวกบวกบวก
ไม่บวกผมออกอยู่เนี่ย เหี้ยแม่ง
เอาตายได้ไงวะ อ้า
อย่าเพิ่งตีป้อมอย่าเพิ่งตีป้อมขออยู่ในจอ
โอ้ย ไอสัตว์กูนี่กดแฟดรัวๆเลย มึงแค้นเฮียอะไรกู อยากกินควายบ่าช่อเหรอ
เฮ้ยไอเทมใหม่โคตรโกง
เอาแม่งทุบเบา
อยู่ในจออยู่ในจอ
เอาเอ็กซอร์เดี๋ยวไม่ได้ใช้ อ้าวว้าว ใจขนาดนี้แล้วไอ้สัตว์ ใจขนาดนี้แล้วกูให้มึงเลย พวกมึงใจขนาดนี้กูให้
ขอกดไอเทม